ครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Panamera นะฮะคันนี้ อยากจัดแบบเปิดปิดวาล์วได้นะฮะเวลาเข้าบ้านเงียบๆเผื่อแบบไม่อยากใช้ไฮบริดเข้าไปนะฮะเวลาขับเดินแบบขับยาวๆอย่างเงี้ยเสียงเครื่องติดอยากให้แบบไม่มีเสียงดังเกินปิดวาล์วได้จะซิ่งก็เปิดวาล์วได้นะครับดูงานนะฮะทำอะไรไปบ้างกับพานาเป็นคันนี้ คันนี้หล่อจริงเลยนะฮะทะเบียนแม่งก็แพงแล้ว6กลม789นะฮะ คันนี้ก็ปลายคาร์บอนนะครับ เป็นลายหนึ่งนะครับ Akrapovic นะครับหม้อ EURO ARTS.EXHAUST มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับทำทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับว่าดังประมาณไหน แหมหล่อจริงเลยพานา สุดรับหญิงทองหล่อที่แท้จริงนะฮะคันนี้พานาเนี่ย โอ้โห สับตดด้วยครับ มอไซค์ข้างหน้า ขับไม่รู้อะไรเลย Porsche Panamera นะครับมาจัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะครับ มีระบบวาล์วเปิดปิดนะครับคันนี้เหมือนชุดท่อนอกเลยครับแต่ราคาคนไทยนะฮะมาตรฐานส่งออกแน่นอนนะครับคันนี้ก็ off วาล์วเนี่ยก็เงียบนะฮะเป็นรถเดิมส่วน on วาล์วเนี่ยก็ดังเป็นเสียงซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ จะไปจูนเป็น stage 1บวกหรือว่าจะทำเตรียมทำ stage 2ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงข้างนอกหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมเปิดกระจกนะฮะ ลองฟังคร่าวๆนะครับ โอ้โห เพราะมากๆนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดนะใช้ Porsche Panamera นะฮะหรือ Porsche ทุก gen เลยฮะจะ Cayenne 718 หรือจะ 911 ครับอยากทำชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust เนี่ยยังไงมาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยนะครับท่อของเรารองรับการจูน stage 2นะครับ อาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิก Euro Art Exhaust ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อขอบคุณครับ